เมื่อช้างน้อยอยากเล่นมวยปล้ำคลิปไวรัล ยี่สิบสอง ล้านวิวที่ฝรั่งยอมเจ็บตัวเพราะความน่ารักของช้างเชียงใหม่สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับถ้าพูดถึงเมืองไทยสิ่งแรกๆที่ชาวต่างชาตินึกถึงและหลงรักหัวปักหัวปั๊มก็คงหนีไม่พ้นพี่ช้างของเรานี่นะครับ แต่วันนี้ผมมีเรื่องราวที่มันน่ารักน่าเอ็นดูและน่าสงสารนิดๆมาเล่าให้ฟังครับเป็นคลิปที่กำลังดังไปทั่วโลกเลยครับเมื่อหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวสกอตแลนด์กะว่าจะมาถ่ายรูปสวยๆคู่กับลูกช้างแต่สิ่งที่ได้มากลายเป็นการแข่งขันมวยปล้ำซะงั้น คลิปนี้มีคนดูไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านวิวเรื่องราวจะเป็นยังไงและชาวต่างชาติเขาจะคอมเมนต์กันสนุกแค่ไหนไปฟังกันเลยครับ เรื่องของเรื่องคือผู้ใช้ TikTok บัญชีชื่อเคลลี่นีนวันได้โพสต์คลิปเหตุการณ์สุดฮานี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปางช้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับในคลิปนี้เราจะเห็นคู่รักนักท่องเที่ยวกำลังนั่งลงกับพื้นเตรียมจะโพสท่าถ่ายรูปคู่กับน้องช้างตัวน้อยแต่ดูเหมือนว่าน้องช้างของเราไม่อยากจะถ่ายรูปเฉยๆครับแต่น้องดันกลับอยากจะเล่นด้วยครับทันทีที่นั่งลงปุ๊บน้องช้างก็เดินเข้ามาชาร์จทันทีครับน้องไม่ได้มาเบาๆนะครับน้องใช้งวงคล้องคอแล้วก็เริ่มปีนขึ้นไปทับตัวผู้ชายเลยอารมณ์เหมือนเด็กเจอของเล่นชิ้นโปรดเลยครับทั้งกอดทั้งกดหัวทั้งทิ้งน้ำหนักตัวลงมาผมนั่งดูก็อดขำไม่ได้จริงๆคือพี่ชายแกพยายามจะประคองตัวสุดฤทธิ์หน้าตาเนี่ยเลิ่กลั่กมากเหมือนกำลังสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับด้วยน้ำหนักลูกช้างร้อยกว่าโลส่วนแฟนสาวที่นั่งข้างๆนั่นแหละครับรายนั้นคือขำจนเสียทรงแล้วครับแทนที่จะช่วยแฟนหัวเราะจนตัวโก่งปิดหน้าปิดตาคือมันตลกมากจริงๆแหละครับที่เห็นแฟนตัวเองโดนช้างรุมรักขนาดนั้นนี่แหละครับคือเสน่ห์ของช้างไทยโดยเฉพาะลูกช้างเนี่ยเขาจะมีความไร้เดียงสาขี้เล่นเหมือนเด็กคนหนึ่งเลยเขาไม่รู้หรอกครับว่าตัวเขาหนักเขารู้แค่ว่าอยากกอดอยากเล่นซึ่งความเงอะงะปนความแข็งแรงแบบนี้แหละครับที่ตกหัวใจชาวต่างชาติได้อยู่หมัดทำให้ตอนนี้ แฮชแท็ก BabyElephant และ Thailand กลายเป็นกระแสฮิตไปเลยครับการได้มาอาบน้ำช้างมาโดนช้างกอดหรือโดนทับแบบในคลิปเลยกลายเป็นกิจกรรมในฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกไปแล้วครับ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมล่ะครับว่าหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้สงสารพี่ผู้ชายเท่าไหร่หรอกครับแต่กลับอิจฉาซะงั้นใครๆก็อยากโดนลูกช้างจู่โจมแบบนี้บ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันครับว่าเขาคิดเห็นยังไงกับนักมวยปล้ำรุ่นจิ๋วของเราบ้าง เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกดูจะพลีชีพเพื่อความรักเลยครับฉันไม่สนหรอกนะว่าจะต้องตายถ้าสาเหตุคือการโดนลูกช้างกอดจนตายนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมามองในมุมของช้างได้น่ารักมากครับพวกลูกช้างคงคิดว่ามนุษย์เราน่ารักมากๆก็เลยอยากจะเข้ามากอดพวกเราไง ท่านนี้มาแนวซึ้งปนขำครับนี่มันน่ารักเกินไปแล้วดูสิขนาดลูกช้างยังยิ้มเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับชาวสเปนท่านนี้แซวเรื่องน้ำหนักน้องหน่อยหนึ่งครับน้องก็แค่ทารกเองทารกที่น้ำหนักสักหนึ่งร้อยกิโลได้มั้ง คอมเมนต์นี้จากอินโดนีเซียครับก็เข้าใจธรรมชาติของน้องดีครับจริงๆน้องแค่อยากจะชวนเล่นด้วยแหละแต่น้องไม่รู้ขนาดตัวเองถึงจะเป็นลูกช้างแต่ช้างก็คือช้างตัวใหญ่อยู่ดีครับ คอมเมนต์ต่อมาครับน้องช้างคงคิดว่าแบบเอ่ออะไรหรอหนูเป็นแค่ทารกตัวน้อยๆเองนะ คอมเมนต์นี้สงสัยหัวพี่ชายจะกลมไปหน่อยคอมเมนต์นี้ก็เลยแซวว่าสงสัยลูกช้างจะนึกว่าหัวพี่เป็นแตงโมแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาครับเจ้าหนูตัวนี้คงคิดว่าตัวเองตัวเบาหวิวแน่ๆเลย ส่วนคอมเมนต์นี้ดูเป็นห่วงสวัสดิภาพสัตว์ครับกว่าจะเชื่องให้คนถ่ายรูปได้แบบนี้ไม่รู้ต้องโดนฝึกมาหนักแค่ไหนคนสนุกแต่ช้างอาจจะลำบากก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากคอมเมนต์นี้ครับรู้ไหมว่าช้างมองมนุษย์เหมือนกับที่เรามองลูกหมาน่ารักน่ารักเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้บอกว่าดูแล้วซึ้งจนร้องไห้เลยครับเพิ่งร้องไห้เพราะเห็นข่าวลูกช้างเจ็บมาพอดูคลิปนี้แล้วฮิวใจขึ้นเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาชาวญี่ปุ่นก็แพ้ความน่ารักของขนช้างไทยครับขนอ่อนๆของลูกช้างเนี่ยดูน่ารักจนเจ็บใจไปหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับเขาเป็นแค่เด็กน้อยเขาแค่อยากเล่นสนุกเท่านั้นเอง ถ้าเป็นคอมเมนต์นี้เขาบอกเขาจะไม่กลับมามือเปล่าแน่ๆถ้าเจอแบบนี้ฉันจะไม่ยอมกลับบ้านเด็ดขาดถ้าไม่ได้เอาน้องกลับไปด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับนี่มันไม่ใช่ช้างแล้วนี่มันคือหมาลาบราดอร์ตัวยักษ์ปลอมตัวมาชัดๆคอมเมนต์ต่อมาครับยอมจำนนต่อโชคชะตาครับท่านนี้ถ้าฉันต้องตายเพราะลูกช้างทับก็คงต้องยอมรับว่าถึงเวลาของฉันแล้วสินะ มีคนสนใจอยากไปเที่ยวตามรอยด้วยครับนี่ใช่ที่เชียงใหม่หรือเปล่าฉันวางแผนจะไปปีหน้าน่ารักมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาครับน้องช้างคงอยากบอกรักแหละครับน้องคงแบบว่าหวัดดีเพื่อนรักเขารักเตงนะ ส่วนท่านนี้แอบบ่นคนในคลิปนิดนึงครับโอ้ยใครกรี๊ดเสียงดังขนาดนั้นเดี๋ยวลูกช้างก็ตกใจหมดหรอก คอมเมนต์นี้มีดราม่านิดหน่อยครับเรื่องความปลอดภัยน่ารักนะแต่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยเลยที่ปล่อยให้ใกล้ชิดขนาดนี้ความสนุกของคนไม่ควรแลกกับความปลอดภัยของสัตว์นะ คอมเมนต์ต่อมาครับความฝันของใครหลายคนเลยครับโอ้ยอยากโดนกอดแล้วก็โดนลูกช้างที่ไทยแกล้งแบบนี้บ้างจัง คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้มายืนยันอีกเสียงครับตอนไปเมืองไทยฉันก็เคยโดนช้างพยายามกอดแบบนี้เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาครับชาวรัสเซียสงสัยเรื่องน้ำหนักจริงจังครับเจ้าตัวเล็กเนี่ยหนักกี่กิโลกันแน่เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาครับชาวญี่ปุ่นท่านนี้บอกว่าเสี่ยงแต่คุ้มครับถ้าโดนเองก็คงดีใจมากๆนะแต่คงเตรียมใจตายไว้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับจินตนาการว่าได้เล่นกับน้องคงดีมันจะเจ๋งแค่ไหนนะถ้าได้ลงไปเล่นกับลูกช้างตัวนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับความรักอันยิ่งใหญ่ฉันว่าน้องช้างรักพวกคุณทั้งคู่เลยนะน่ารักมากแต่ขาใหญ่ขนาดนั้นคุณรับมือไหวได้ยังไงเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาครับตอนนี้ผมมีหมาไซบีเรียนแล้วก็เซนต์เบอร์นาร์ดแล้วจะบอกเมียยังไงดีว่าผมอยากเลี้ยงช้างเพิ่มอีกตัว และปิดท้ายด้วยคอมเมนต์เตือนใจจากรัสเซียครับพวกเขาเหมือนเด็กจริงๆนะรู้สึกได้ทุกอย่างน่าเศร้าที่บางที่ยังทารุณพวกเขาเพื่อให้แสดงละครสัตว์อยู่เลย
Oh my God! You okay? Oh my God!
เห็นไหมล่ะครับว่าพลังความน่ารักของช้างไทยเนี่ยมันมหาศาลจริงๆไม่ใช่แค่ดึงดูดสายตาชาวโลกแต่ยังสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ขนาดนี้ถึงแม้ในคลิปพี่ผู้ชายอาจจะดูเจ็บตัวไปหน่อยแต่ผมเชื่อว่านี่จะเป็นความทรงจำที่เขาและแฟนสาวไม่มีวันลืมแน่นอนครับใครที่ดูแล้วอยากไปสัมผัสความขี้เล่นของน้องช้างแบบนี้ก็แวะไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันได้นะครับน้องๆรอรับแขกด้วยน้ำหนักตัวเต็มพิกัดอยู่เสมอครับและผมต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปต้นฉบับคุณเคลลี่นีนวันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปต้นฉบับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Story Today ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ